ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตมหาเถระเสนอ ตอนที่ 62 เรื่อง ปฏิปทาที่น่าประทับใจ ระหว่างพระอัสสชิเถระกับพระสารีบุตรเถระ เฉพาะท่านพระอาจารย์มั่น เท่าที่ทราบมา ไม่เคยปรากฏเลยที่จะพูดพาดพิงองค์ท่านไปเกี่ยวกับมรรคผลว่า ท่านได้ขั้นนั้นภูมินี้ รู้สึกท่านเคารพในขั้นภูมิธรรมนั้นๆมาก นอกจากจะพูดไปตามความจริงของธรรม ที่ปรากฏขึ้นกับท่านเอง แม้ที่เขียนไว้ในประวัติท่านสำเร็จเป็นขั้นๆนั้น เฉพาะองค์ท่านเอง ก็ไม่ได้แสดงออกอย่างนั้นแต่หากเป็นเพราะผู้เขียนซึ่งเป็นคนโง่นำเรื่องท่านมาลงตามความเข้าใจที่ได้ฟังธรรมในหลักธรรมชาติของท่านต่างหาก ที่นำมาลงเช่นนั้นโดยมีความมุ่งหมาย อยากให้ท่านผู้อ่านได้ฟังได้อ่านอย่างถึงอกถึงใจ แม้ตนไม่ได้เป็นอย่างท่านก็พอได้อ่านได้ฟังเป็นขวัญใจและอบอุ่นกระตุ้นเตือนประสาทพอตื่นตนบ้างไม่นอนจมปลักอยู่โดยถ่ายเดียว การพูดเรื่องอุบายของสติปัญญาทำการพลิกแพลงกับกิเลสและวิถีจิตที่ดั้นด้นบั่นทอนกิเลสทั้งหลาย ด้วยวิธีต่างๆอันเป็นลักษณะท่าทางของอาชาในนั้น ยกให้ท่านพระอาจารย์มั่นผู้เป็นเจ้าของประวัติในสมัยปัจจุบัน โดยไม่มีทางติได้สำหรับผู้เขียน แต่ที่ท่านจะพูดว่าผมสำเร็จขั้นนั้นภูมินี้แห่งธรรมนั้น ไม่เคยได้ยินจากท่านเลย เพราะความฉลาดแหลมคมของท่าน ผู้เป็นเนติแบบฉบับใจโลกปัจจุบัน จึงไม่แสดงออกซึ่งสิ่งแสลงต่อหลักความดีงาม แห่งพระธรรมวินัย อันเป็นองค์แทนศาสดา ความฉลาดรอบรู้หากเตือนให้ทราบในฐานะของศาสดา กับของท่านเองซึ่งเป็นสาวกว่ามีความแตกต่างกันโดยทางสมมุติขณะที่ท่านเองก็ยังอยู่ในสมมุติโดยทางธาตุขันธ์แม้จิตผ่านพ้นไปแล้ว จึงควรยึดมาเป็นคติแก่อนุชนรุ่นท่านเราพอจะมียางอายติดตัวติดใจบ้างไม่เลยเถิดเตลิดเปิดเปิง จนผู้ปฏิบัติธรรมกลายเป็นบุคคลที่น่าขยะแขยงในสังคมที่ยังเคารพสมมุติอันดีงามทั้งหลายอยู่ ความจริงผู้ปฏิบัติธรรมที่มีภูมิธรรมในใจที่น่าเคารพนับถือเพียงกิริยาที่แสดงออกก็พอทราบได้ว่าเป็นผู้ควรแก่โลกแก่ธรรมเพียงไร ไม่จำต้องนำสิ่งที่น่าเอื่อมออกประกาศ โลกก็เคยใช้ความสังเกตพอรู้เรื่องดีชั่วกันมาอยู่แล้ว เพราะในโลกมนุษย์พุทธบริษัทเราไม่ได้มีเฉพาะคนโง่รักษาศาสนาโดยถ่ายเดียวที่ควรจะนำวิธี ซึ่งนักปราชญ์ชาติอริยะจะพึงตำหนิมาใช้ประกาศศาสนาเนื่องจากวิธีดีงามและละเอียดสุขุมซึ่งเต็มไปด้วยอรรถด้วยธรรมความจริงทั้งหลาย ที่ท่านเคยพาใช้เพื่อความราบรื่นชื่นใจ แก่หมู่ชนยังไม่หายสาบสูญไปจากศาสนาและวงปฏิบัติยังเป็นวิธีที่ทรงดอกทรงผลที่น่ารื่นรมชื่นตาเย็นใจแก่ผู้ได้เห็นได้ชมตลอดมาถึงปัจจุบัน ดังพระอัสสชิอรหันต์ท่านแสดงธรรม แก่พระสารีบุตรพุทธสาวกซึ่งเป็นความถ่อมตนเจียมตัวสมนามท่านที่เป็นพระขีณาสพไม่มีโลกามิตรใดๆเข้าไปแอบแฝงใจได้ มีนัยยะแห่งธรรมที่แสดงออกในเวลานั้นว่า รูปเพิ่งบวชในธรรมวินัยใหม่ๆยังไม่มีความรู้สึกกว้างขวาง จึงไม่อาจแสดงธรรมให้ท่านฟัง อย่างพิสดารกว้างขวางได้ จะขอแสดงแต่ใจความเพียงย่อๆเท่านั้นว่า ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุและดับเพราะเหตุพาให้ดับ พระสมณโคดมผู้เป็นศาสดาของรูปทรงแสดงสั่งสอนอย่างนี้เพียงเท่านี้พระสารีบุตรคลังปัญญา ที่กำลังเป็นปริพาชกและกำลังยืนอยู่ระหว่างทางสองแพร่งแห่งลัทธิเดิม กับพระพุทธศาสนา ก็ทราบธรรมรสทันทีในขณะนั้น และยึดสายทางแห่งพระพุทธศาสนาเข้าสู่ดวงใจอย่างฝังลึกทันที ราวกับจะอุทานว่า ได้พบเส้นชีวิตที่ฝากเป็นฝากตายอย่างสมใจแล้วจากท่านผู้มหาคุณอัสสชิเถระอย่างไม่คาดฝันเป็นเพียงเพศเดิมแห่งปริพาชกเท่านั้นยังปรากฏอยู่ในเรือนร่าง ส่วนสมณเพศที่หนึ่งทางภายใน ที่ได้รับจากพระอัสสชิเถระนั้นได้เป็นอริยสาวกผู้หนึ่งโดยธรรมชาติไปแล้ว แม้เช่นนั้นปริพาชกอุปติสสะ ยังไม่ทราบเลยว่า อาจารย์ผู้ให้กำเนิดแห่งอริยภูมิแก่ตนเป็นสมณะที่เท่าไหร่ เพราะท่านอัสสชิไม่ได้สนใจกับการประกาศตนอันเป็นเพียงลมปากผ่านออกมาแล้วก็หายไปยิ่งกว่าการประกาศธรรมของจริงให้อุปติสสะได้รับผลเป็นที่พึงพอใจในเวลานั้นนี่คืออริยประเพณี ของท่านผู้มีความสิ้นสุดจากโลกามิตร อันมีพิษราวกับเบ็ดที่เป็นภัยแก่ฝูงปลาฉะนั้น การปฏิบัติต่อโลกจึงมีแต่ของอัศจรรย์ออกแสดงกระแสเสียงและกิริยาที่ท่านแสดงธรรม แก่อุปติสสปริพาชกครั้งนั้นแม้จะเป็นเวลานานได้ 2,000 กว่าปีแล้วก็เหมือนยังกึกก้องกังวานอยู่ในโสตประสาทของชาวเรา มิได้ร่วงโรยไปตามกาลสมัยเลย แม้อุปติสสะที่ได้ถูกชุบชีวิตใหม่จนกลายเป็นพระสารีบุตรพุทธสาวกแล้วก็ไม่ได้พยองพององค์ดังที่มักปรากฏอยู่เสมอมาเลย อย่างยิ่งมีความเคารพระลึกในพระคุณท่านผู้เป็นอาจารย์จนเป็นที่ปรากฏเด่นในวงสาวกทั้งหลายตลอดมา ทั้งได้รับการยกย่องสรรเสริญจากพระบรมศาสดาด้วยว่าเป็นผู้รู้จักบุญคุณของผู้อื่นที่เคยมีมาแล้วแก่ตนแม้น้อยก็มิได้หลงลืม ดังเรื่องราธพราหมณ์เป็นตัวอย่าง ซึ่งได้รับการบวชเพราะพระสารีบุตรเป็นผู้รับอาสาได้ด้วยความระลึกในบุญคุณที่ราธพราหมณ์เคยนำข้าวมาใส่บาตรท่านทัพพีหนึ่ง ซึ่งถ้าเทียบกับธรรมดาของสามัญทั่วๆไป ก็คงไม่มีอะไรพอเป็นเครื่องระลึกได้ เพราะความเป็นอัครสาวกเบื้องขวาอันเป็นตำแหน่งใหญ่โต รองพระพุทธเจ้าลงมาอาจบดบังลบล้างความเป็นของเล็กน้อยไปในตัว แต่ธรรมและอัครสาวกผู้เป็นคลังแห่งธรรม จึงไม่ได้เป็นดังที่โลกมักเป็นกันคือยิ่งดียิ่งเด่น ใครไปบำเพ็ญความดีกับท่านแม้น้อยก็พลอยเด่นไปด้วยเพราะความดีของท่านพาให้เด่น ทั้งนี้เพราะความดีนอกกับความดีใน สมบัตินอกกับสมบัติภายในต่างกันการแสดงออกของผู้มีสมบัติดังกล่าวต่างๆกันจึงมีลักษณะต่างกันดังนั้นการเสวยกับการประดับสมบัติทั้งสองนี้จึงมีความสวยงามลึกซึ้งต่างกัน ด้วยเหตุระหว่างพระอัสสชิกับพระสารีบุตรคราวยังเป็นอุปติสสะปริพาชกแสดงต่อกัน จึงเป็นที่ซาบซึ้งตรึงใจเพราะเป็นกิริยาของท่านผู้หมดเยื่อใยในอามิสทั้งปวงที่โลกปรารถนากันจึงเป็นการแสดงออกที่บอกให้โลกทราบโดยนัยว่า ท่านสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรบกพร่องต้องการอะไรอีก แม้คำสรรเสริญเยินยอเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงกาฝากที่คอยเกาะกินเพื่อสร้างเนื้อหนังของตัวให้เจริญด้วยการทำลายสิ่งที่ตนอาศัยให้ย่อยยับไป ท่านจึงไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้เข้าไปอาศัยเกาะกินดังที่โลกยอมตัวเป็นภาชนะของมันตลอดมาไม่มีวันอิ่มพอ ฝ่ายพระสารีบุตรซึ่งเป็นคลังแห่งมหาสติมหาปัญญากตัญญูกตเวทิตา เวลาประกาศคุณสมบัติของท่านผู้มีคุณแก่ตนออกมา แทนที่การประกาศความดีของผู้อื่นที่มีแก่ท่านให้โลกทราบแต่กลับเป็นการสอดแสดงถึงความเป็นผู้เด่นในคุณธรรมข้อนี้มากขึ้น เพราะการแสดงออกนั้นไม่มีความเยื่อใยเสียดายทิฏฐิมานะว่าท่านเป็นถึงขั้นอัครสาวกไม่ควรแสดงคุณของท่านผู้อื่นจนเป็นการลบล้างฐานะของตน แต่กลับคว้าเอาฐานะที่น่าสงวนอย่างยิ่งนั้นขึ้นมาเป็นเครื่องรำลึกว่า สิ่งอัศจรรย์ในตัวเราเหล่านี้เกิดมีมาได้เพราะท่านผู้อื่นช่วยอนุเคราะห์เมตตา แล้วประกาศคุณธรรมที่รับจากผู้นั้นให้สูงยิ่งขึ้นไม่มีการแบ่งรับแบ่งสู้อันเป็นนิสัยของคนเห็นแก่ตัวเหลืออยู่เลย ด้วยเหตุนี้คุณธรรมทุกด้านบรรดาที่มีอยู่ในองค์ท่านพระสารีบุตรพุทธสาวก จึงปรากฏเด่นในวงพระพุทธศาสนาตลอดสมัยปัจจุบัน ปฏิปทาที่พระสัชชิกับพระสารีบุตรดำเนินมาจึงเป็นที่ประทับใจท่านที่หวังพึ่งผู้อื่นเพื่อเป็นเครื่องพยุงตลอดเวลาที่ยังหวังพึ่งผู้อื่นอยู่ และเทิดทูนคุณธรรมนั้นไว้บนเศียรเกล้าตลอดกาลไม่มีวันเสื่อมคลายหายสูญไปเสียศาสนาก็เจริญหัวใจคนผู้รักธรรมและเทิดทูนธรรมข้อนี้ก็สงบเย็น เห็นความสุขในปัจจุบันทันตา ท่านอาจารย์มั่นเองก็ปรากฏเด่นในทางนี้อยู่มาก เราพอทราบได้ตอนท่านพูดยกย่องคุณธรรมของท่านพระอาจารย์เสาขึ้นเทิดทูนอยู่เสมอโดยยกเบื้องแรกแห่งการบวชและการออกปฏิบัติทีแรกที่ได้อาศัยอยู่กับท่านพระอาจารย์เสาเรื่อยมา ท่านพระอาจารย์เสาเป็นผู้ให้การอบรมทุกอย่างเกี่ยวกับความเป็นอยู่และความประพฤติของนักบวชตลอดการอบรมภาวนา พอมีความเข้าใจอะไรบ้างก็เพราะได้อาศัยท่านเป็นองค์แรกที่ให้กำเนิดความเป็นพระและเป็นกรรมฐานเรื่อยมา อันดับต่อมา ก็พัฒนาคุณของคณะศรัทธาญาติโยม และชาวป่าชาวเขาที่เคยมีคุณแก่ท่านในคราวบำเพ็ญเพียรแบบเอาเป็นเอาตายเข้าแรกกัน สมัยท่านอยู่จังหวัดเชียงใหม่ท่านเคยไปพักที่ไหนมักจะพัฒนาคุณของคณะศรัทธาในแถวนั้นมิได้ขาด ข้อนี้รู้สึกจะเป็นนิสัยประจำองค์ท่านมิฉะนั้นคงไม่แสดงออกจนเห็นได้ชัดแก่ผู้อื่น ตอนที่ผ่านมาได้พัฒนาการสนทนาธรรมของพระกรรมฐานที่มีนัยยะแห่งธรรมและปัญหาต่างๆตามภูมิและนิสัยของแต่ละท่านพอสรุปได้ว่าความหายสงสัยปัญหาภายในใจเกิดจากการวินิจฉัยได้เองหนึ่ง เกิดจากการสนทนากันหรือมีครูอาจารย์เป็นคู่สนทนาด้วยหนึ่ง เกิดจากการฟังขณะท่านแสดงธรรมอบรมหนึ่ง การสนทนาธรรมระหว่างกรรมฐานด้วยกันเป็นไปอย่างเงียบๆถ้าเทียบกับสภากรรมฐานก็คือสภาหนูเราดีๆนี่เองไม่ใช่สภาแมวอะไรเลย แต่การสนทนาธรรมกันท่านถือเป็นสำคัญ และเป็นคู่เคียงกับการปฏิบัติฉะนั้นพระกรรมฐานจึงมีการสนทนากันอยู่เสมอจนปัจจุบันทุกวันนี้